ผีถ้วยแก้ว เมื่อมีเพื่อนในแก๊งของเราตุย เพื่อนๆในแก๊งทุกคนจึงนั่งจับกลุ่มเล่นผีถ้วยแก้วกัน เพื่อจะสื่อสารกับวิญญาณที่ตุยไป ว่าเพื่อนคนไหนในแก๊งกันแน่ที่เป็นคอตกบทบาทในเกมนี้ก็จะมีคนที่ต้องเล่นเป็นผี ซึ่งจะต้องพยายามไกด์ให้เพื่อนๆหาคนร้ายให้เจอ ส่วนคนที่เป็นคอตกก็ต้องพยายามเนียนไม่ให้ถูกจับได้ ส่วนคนที่เล่นเป็นเพื่อนก็ต้องช่วยกันหาคนร้ายให้เจอ ถ้ามีบทบาทเพื่อนรักด้วยเนี่ยชะตาของเขาก็จะขึ้นอยู่กับผู้เล่นทางด้านขวามือ ถ้าผู้เล่นฝั่งขวามือของเขาชนะเขาก็จะชนะไปด้วย เพื่อนร้ายคนนี้เขาเข้าข้างฝั่งคอตกจะแพ้และชนะตามคอตกถึงแม้ว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคอตกคือใคร ตัวปัญหาเขาอยากให้ผู้เล่นอย่างน้อยหนึ่งคนโหวตเขา นักไขปริศนาจะชนะเกมถ้าเขาชี้คอตกได้ถูกคน โดยที่ไม่ต้องสนเลยว่าคนส่วนใหญ่จะโหวตถูกหรือไม่ เริ่มเกมให้เราสุ่มแจกบทบาทให้กับทุกคน จากนั้นก็ให้คนที่ได้บทบาทผีเปิดเผยตัวตน ผีก็จะบอกให้ทุกคนหลับตา จากนั้นก็ให้คอตกลืมตาขึ้น เมื่อผีรู้แล้วว่าคอตกเป็นใครก็จะสั่งให้ทุกคนหลับตาอีกครั้ง หลังจากนั้นก็ค่อยให้ทุกคนลืมตาพร้อมกัน ผู้เล่นที่ไปงานศพมาล่าสุดจะได้เริ่มก่อน รับการ์ดของชำร่วยงานศพไป คนที่มีการ์ดของชำร่วยงานศพจะมีสิทธิ์ถามหนึ่งคำถาม แต่จะต้องเป็นคำถามปลายเปิด ห้ามถามคำถามที่แบบใช่ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ ห้ามถามชื่อ ถามเสร็จเราก็จะทอยลูกเต๋า ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นตัวบอกว่าผีสามารถใบ้ให้เราได้ทั้งหมดกี่ตัว ให้ทุกคนเอานิ้วชี้มาแตะที่ด้านบนของแก้ว ส่วนผีก็จะกำที่จุกของแก้ว ซึ่งระหว่างเล่นในตอนนี้ทุกคนกำลังหลับตาอยู่ยกเว้นผีที่จะเป็นคนดึงแก้วไปตามตัวอักษรต่างๆ เริ่มแรกผีก็จะพาหมุนวนก่อนสามรอบ จากนั้นผีก็จะพาลากไปยังตัวอักษรที่หนึ่ง จากนั้นก็ตัวที่สอง แล้วก็สาม สี่ ให้เท่าจำนวนหน้าลูกเต๋าที่ทอยได้ไม่ขาดไม่เกิน จากนั้นผีก็จะพาทุกคนวนอีกสามรอบ ก่อนที่จะให้ทุกคนลืมตาและเอามือออกได้ จากนั้นก็ให้ผู้เล่นทำการจับเวลาเพื่อพูดคุย ก่อนที่จะถึงตาคนถัดไปถามคำถามบ้าง ก่อนที่ผีจะตอบคำถามในช่วงระหว่างหมุนสามรอบอยู่เนี่ย คอตกจะมีสิทธิ์ลืมตามาเพื่อให้ผีช่วยตอบผิดให้ ซึ่งจะทำได้ หนึ่งถึงสอง รอบต่อเกมขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่น จับเวลาพูดคุยกันเสร็จในแต่ละรอบก็อย่าลืมส่งการ์ดของชำร่วยให้ผู้เล่นคนถัดไป พอวนถามกันจนครบทุกคนเราก็จะมาโหวตกัน ส่วนใครแพ้ใครชนะนี่ก็ตามบทบาทที่เราเล่นเลยอามาดูตัวอย่างตอนเล่นจริงกันบ้าง
แล้วก็หลับตาโอเคทุกคนลืมตาค่ะ
สามตัวอักษรนะ
ตัวอะไรวะตรงเนี้ย
ลืมแล้วตัวไม่อกี้ตัวอะไร
แล้วก็วนกลับใช่ไหม
จำระยะได้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเป๊ะๆเท่าไหร่
เสร็จแล้วครับ
อย่าลืมนะ
แสน
นี่
ไม่ผมมันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพราะมือผมยื่นสุด
ไม่จริง
ไม่มันอยู่นี้แล้วก็ไปแถวๆนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
แกเป็น
มือผมมาฝั่งนี้
ไม่
ไม่ไปฝั่งนี้แถวแถวนี้แถวแถว
แล้วมันคำว่าอะไรตอบว่าแดง
แล้วก็ตรงเนี้ยประมาณนอนหนูงองู
เออ
หรือว่าอีฟจะบอกว่าสั้นหรือเปล่าแบบสอเสือไม่หากาศนอนหนู
เป็นไม่ได้แสดงว่าเป็นผู้ชายแกสองคนนี้
อย่าเงียบๆกันนะ
หมดเวลา
อายุเท่าไหร่
โอ้ยได้นะแต่เราไม่รู้ว่าเราได้กี่อักษรไงแต่ละคน
เฮ้ยสองเลขพอดีค่ะ
สิบเก้าเหรอ
เอ้ยไอ้เก๊
เก๊
ว่าจะมาลงเลขส่งเลขสามมานะใครจะรู้
อ๋อเลขสอง
ไม่มันพยายามม่วงแต่ตอนในตรงนี้แล้วมันบอกฝั่งนี้
ไม่ไม่ก็คือมันอยู่ตรงนี้ไง
ใช่ ลักษณะเสื้อเขาเป็นยังไงคะ
ทอยทอยทอย
หนึ่งตัวอักษร
สอง
อ่ะจบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็หมุน
ผมมานอนตรงเนี้ย
อันนี้ยากอะ
ก ท
มาแถวแถวเนี้ยแน่นอน
กรุงเทพ
มันตรงอ่ะตรงเนี้ย
ลักษณะอุณหภูมิของเครื่องแต่งกาย
พี่ถามขนาดนี้พี่ชี้ไม่เถอะ
ถามกูอะไม่รู้นะที่ของกู
พี่เขาถามแล้วก็ไป
โอเคนะ
ก็แบบ นิ้วหลุดอ่ะ
อะไรประมาณแถวแถวเนี้
แถวเนี้ยแหละ
เหมือน
ยแล้วก็มีตรงนี้
เหมือนว่าคนนิ้วหลุดแต่พูดพูดไม่ได้ว่าตาหนึ่งถ้าจำไม่ผิด
เหมือนแบบ
ไม่ไม่ไม่ฝั่งเนี้ยฝั่งผมปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ
ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มีเฉียงกึกหนึ่งหนาวหอนออา
หนาวก็หนาวก็แปลว่า
มันพูดไม่ใช่เหรอ
เออ
อันนี้ชี้แบบอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะทำยังไง